ในวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 เป็นวันพระ แรมแปดค่ำ เป็นวันที่เวียนมาครบรอบของวันถวายพระเพลิง ที่เราเรียกว่าวันอัฐมีบูชา นั่นเอง หลังจากที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเมื่อคืน15 ค่ำเดือน 6ในคณะพระสงฆ์ คณะกษัตริย์เมืองกุสินารา ประชาชน ก็ได้ร่วมกัน ถวายพระเพลิง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน ฝ่ายสงฆ์ นี่เราก็มาพิจารณากัน ถึงความ พลัดพรากจากกันไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระสงฆ์ที่ ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งในธรรมะก็มีความ เสียใจ มันเรามีพ่อมีแม่มีคนที่เรารักอย่างนี้แหละ อย่างมากที่สุดเลยแล้วจากไปก็ต้องมีความทุกข์ขึ้น ส่วนพระอรหันตเจ้าท่านก็มีธรรมะ เรียกว่าปองธรรมะสังเวคะ พิจารณาเป็นธรรมะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะมีความเกิดขึ้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีปัญญามาก มีจิตที่บริสุทธิ์ แต่สังขารของพระองค์นี่ก็เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ตามกาลตามเวลา พระองค์ก็ทรงทำประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ ต่อมวลมนุษย์ต่อเทวดาต่อพรหมและสรรพสัตว์ทั้งหลาย จนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าพูดอย่างหนึ่งก็พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะ ถ้าพูดเป็นภาษาใจพระพุทธเจ้ายังอยู่ ยังอยู่พระองค์ตรัสว่าบุคคลใดเห็นธรรม บุคคลนั้นก็เห็นเราตถาคต เห็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงอยู่ที่ธรรมะ ธรรมะ ยังไม่ได้จากไปไหน เพียงแต่ว่า เรามาฝึก จิตของเราให้เกิดความรู้ขึ้น ความหลงในใจมันจะหมดไป เราก็จะเห็นความจริง ทั้งสรรพสิ่งทั้งหลายที่ไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้และไม่ใช่ตัวเรา เราก็ได้ยินได้ฟัง เราเข้าใจ ว่าความทุกข์เกิดขึ้นเพราะความอุปทานความชอบใจนี่ ความยินดีพอใจ ทุกข์ก็เกิดขึ้น แต่ทำไม เราถึงละ อุปทานไม่ได้ รู้อยู่ แต่ทำไมละไม่ได้ เพราะความรู้นี่มันเป็นความรู้จาก สัญญา มันเหมือนความโกรธไม่ดีเราทุกคนก็ทราบ ความอิจฉาริษยาไม่ดี ความโลภโมโทสันมากเกินไปไม่ดี ความกลัวในสิ่งต่างๆเรากลัวทำไม เมื่อเป็นอย่างนี้ เพราะว่าปัญญายังไม่เกิดเป็นความรู้จากสัญญา อารมณ์ มันเราก็รู้พระพุทธเจ้า อยู่ที่ธรรมะ แต่เรายังไม่เห็น ก็เลยเหมือนกับพระพุทธเจ้าจากไปแล้ว แต่ถ้ารู้เราเห็นในธรรมะก็เห็นว่าพระองค์ยังอยู่ ถ้าเรามีสติ สัมปชัญญะ มากขึ้นเท่าไหร่แล้วก็เข้าใกล้พระพุทธเจ้ามากขึ้นเท่านั้น มันเป็นอย่างนี้เราก็พยายามฝึกกัน มุ่งมั่นฝึกฝนอบรม เพียรพยายาม ตั้งใจ ไม่เกินวิสัยของพวกเราหรอกถ้าเราทำจริงๆ พยายามมีสติสำรวมกายวาจา อยู่ในศีล ทำสมาธิให้ตั้งมั่นดีๆ เราก็จะมีปัญญาคือตาข้างในในใจเนี่ยตาปัญญาเกิด ตานอกนี่มันเห็นแล้ว มันก็ส่งเข้าไปที่ใจ ใจถูกความหลงมันครอบงำมันก็บอกผิดไป ของไม่สวยงามก็บอกว่างาม ของไม่เที่ยงมันก็บอกเที่ยง เป็นสุขเป็นตัวเรา เห็นไหมคนเราก็เห็นนะคนเราเกิดมาก็แก่เจ็บตาย แต่มนุษย์ก็ยังวุ่นวายกันอยู่ เพราะไม่เห็นจริงๆ ไม่เห็นตามความเป็นจริง วุ่นวายกันโต้เถียงกันทะเลาะกัน แย่งชิงกัน เพื่อการดำรงชีวิตอยู่นะเพราะความทุกข์ของขันธ์ของร่างกายเนี่ย ต้องแย่งพลังงานแย่งอาหารกัน นี่ถ้าคนเกิดมาไม่ตายมันยิ่งจะยุ่งกันเหมือนกันนะ ทรัพยากรธรรมชาติไม่พอ คราวนี้เราก็ต้องมา พิจารณา ว่าทำไมใจเราไม่รู้ ใจเรารู้จะทำยังไงก็ต้องฝึก ถ้าเราไม่ฝึกใจมันก็หลงไปอยู่อย่างนี้แหละทุกภพทุกชาติไม่ได้ดีขึ้น ถ้าเราตั้งใจฝึก จิตเนี่ย ให้มันเข้าใจ ให้มีปัญญา ความรอบรู้ ในกองสังขารตามความเป็นจริงนะความรอบรู้ สังขารเป็นอย่างไรก็รอบรู้อย่างนั้น แต่มันหลงแล้วมันก็มาจะปรุงแต่งให้เกิดความรักก็ได้ความชังก็ได้ความเกลียดความกลัวก็ได้ ความกลัวตาย กลัวผีกลัววิญญาณ มันจะปรุงแต่ง ถ้าเกิดความรู้มันก็เห็นเป็นธรรมชาติ ในจิตเรานี่เองอันเดียวกัน ยังต้องหมั่นฝึก ทำความสงบ แต่ว่าอย่าไปตึงเครียดนะให้สบายพอดีพอดี แม้ว่าพระพุทธองค์จะจากไปแล้ว ปรินิพพานแล้ว แต่เราก็ฝึก ให้เกิดความรู้ขึ้นเราจะมั่นใจ พระพุทธเจ้ายังอยู่ ยังเห็นพระพุทธเจ้า เราเห็นธรรมก็ เห็นพระพุทธเจ้าเลย ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้อย่างแน่นอน นี่เพราะว่าธรรมะในใจเป็นสักขีพยานได้ ต้องขอให้มุ่งมั่นกัน ถ้าเราไม่ฝึก ความหลงมันก็ครอบงำใจดิก็เต็มไปด้วยความทุกข์ เป็นทุกข์สม่ำเสมอนะทุกข์ทั้ง ที่มาเกิดมีสังขารร่างกายนี่เอามันก็แก่อีกเจ็บอีก มันไม่ได้อยู่สภาพอย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงทรมานจิตที่อยู่ก็ทรมาน นั่นพระอรหันตเจ้าท่านบอกว่า ยังมีความทุกข์ก็คือร่างกายนี้มันยังมีอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีขันธ์เนี่ย นะมันก็ ไม่ต้องมีรับความทุกข์ของขันธ์ เราก็คิดเอ๊ะท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว สบายแล้วทำไมต้องมายุ่งกับขันธ์ดีกว่า เกิดจากไปเลย อันนี้ความคิดของเด็กน้อยเนาะ พระอรหันตเจ้าท่านไม่ยินดีไม่ยินร้ายเนี่ย การจะทำลายขันธ์ไปแล้วไปเสวยความสุขอันนั้นมันเป็นยินร้าย ซึ่งคนหลงเป็นอย่างนั้นกันเยอะ ทำลายร่างกายแล้วมันก็ไปเจอความทุกข์อีกไม่ใช่ความสุข เข้าใจผิดไป พระอรหันต์ท่านก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย ถึงข่าวที่สังขารนี้มัน แตกไปแล้วจิตท่านก็นิพพาน ก็นิพพานอยู่แล้ว นิพพานอยู่ แต่ว่ามีขันธ์อยู่เมื่อไม่มีขันธ์ก็เหลือแต่จิต ซึ่งปราศจากกิเลส เมื่อไม่มีกิเลสก็ต้องไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะไม่มีพลังงาน ที่จะพาจิตดวงนี้หมุนไป ที่คนเรามาเกิดมาตายนี่เขามีพลังงานของความหลง พาดวงจิตตัวนี้มันวิ่งไปตามภพต่างๆการเกิดทุกคราวก็เป็นทุกข์ลำไป เรื่องการเกิดทุกคราวขึ้นในจิตใจของเราที่การเกิดยังมีตัวตนก็เป็นทุกข์ลำไป นั่นเพราะฉะนั้นต้องหมั่น ปฏิบัติ เรียนอย่างเดียวก็รู้ แต่รู้ยังไม่ถึง รู้ยังไม่ถึงความรู้ที่แท้จริง รู้แต่ยังละไม่ได้ มันโกรธเป็นของไม่ดีโลภหลงไม่ดีแต่รู้ แต่ว่ายังละไม่ได้ ความรู้นี้ระดับหนึ่งต้องรู้ด้วยปัญญาภาวนามยปัญญารู้ลึกซึ้ง อัศจรรย์ ธรรมะเป็นอัศจรรย์ ยิ่งมีความรู้ขึ้นมีปัญญาขึ้นมันละวางได้มากขึ้น จิตใจมันผ่องใส อันนี้เป็นไปได้ เพราะพวกเราเนี่ยมุ่งมั่นเถอะนะอย่า ท้อถอยยิ่งเป็นพระเป็นผู้นำนี่เอาให้จริงจัง มันฝึกมันฝนอบรมจิตให้จริงจัง เราเรียนมาแล้วจบปริญญาตรีก็มาปริญญาโทก็มาแล้ว เสียสละกันมาปฏิบัติภาวนาก็เอาจริงจัง ให้สงบไปได้ เมื่อสงบแล้วถึงจะเข้าใจ ไอ้ที่ยังไม่เข้าใจชัดๆปัญญาไม่เกิดจิตยังไม่สงบ การสงบก็ต้องเรียกว่าสมถกรรมฐาน จะนึกถึงความตายนึกถึงพุทธานุสติรู้ลมหายใจก็หมั่นเถอะ ทำกิจการใดๆก็ พิจารณาไป ใช้ปัญญาอบรมจิตให้สงบก็ได้นะ อย่างพ่อของพระ มีรถแทรกเตอร์ตัดหญ้าไปก็สบายใจคิดพิจารณา มันไม่เที่ยงเลย วันนี้ตัดพรุ่งนี้มันก็โตอีกแล้ว มันเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ ก็เป็นธรรมะ น้อมกลับมาเหมือนชีวิตเรานี่แหละ เซลล์ เก่าหมดไปเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมา แต่มันเสริมกันไม่ทันมันก็แก่ มากๆเข้ามันไม่ทันมันก็เจ็บ มากๆเข้ามันก็หมดสภาพไป ก็สังขารมันหมดสภาพ คนอายุ95 96ก็ เบื่ออาหารเฉยๆอย่างนี้ร่างกายมันไม่รับอะไรแล้ว ไม่อยากจะทานอะไร ก็มันพร้อมที่จะไปละ บางคนก็มีบุญเหมือนกันไปง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกกันให้เราเห็นธรรมะทำใจสงบเกิดปัญญา ทุกท่านพยายามนะทั้งพระทั้งโยม